เราก็ถอดใจ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ถอดนะฮะ <coughs> เฮียแกเองก็ถอดใจนะครับ กลับกลายเป็นว่าชุดที่เราถอยน้ำออกมาเอาใจหางแย้นะครับ แล้วขยับน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้ให้อยู่ประมาณสี่สิบนาทีนะครับ วันเว้นวันนะครับ กลายเป็นว่าทำให้ดอกที่มันฟอร์มแดงอยู่ที่เราไม่เคยได้เลย พัฒนามาเป็นดอกเกือบทุกต้น ก่อนหน้านี้มันแดงมันงันอยู่นานมาก <coughs> แทบจะแทบจะบอกตัวเองได้ว่าถอดใจไปได้เลย กลายเป็นว่าพอพอชุดนี้มาปรากฏว่าได้ดอกเต็มแล้ว
แล้วการที่เราแต่งไอ้รุ่นไข่นกกระทาเนี่ย
ครับ
มันทำให้พวกที่มันเริ่มเป็นไข่ปลาตาปูพัฒนาดีขึ้นไปด้วยไหม ถ้าเกิดไฟท็อปมันขึ้นตอนที่มีผลเนี่ย มันจะวิ่งมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปหาผลไหม มันจะมีมัน
มี มี
มันมีโอกาสใช่ไหม
มีโอกาสมีโอกาสสูงด้วยนะครับมีโอกาสสูงครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาที่สวนของเฮียเปียกนะครับ เฮียเปียกเนี่ยแกก็จะอยู่ในคลิปกลางๆนะครับ ตั้งแต่รุ่นรุ่นดอกครั้งแรกนะครับ ในเรื่องของการทำใบ เฮียเปียกก็เป็นหนึ่งในสี่คนที่ทำสารตั้งแต่เดือนสิงหานะครับ ทั้งอกหักทั้งโอ้โหรักคุดนะครับเยอะแยะมากมาย ได้ดอกมาประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในต้นที่ยังไม่ได้ดอกก็จะมีหนึ่งกระปุกสองกระปุกนะครับปลูกปั้มกันมาจนกระทั่งถึงณปัจจุบันนี้เดือนกุมภานะครับ ดอกก็ยังไม่มาแรกๆประเมินกันอย่างนั้น แต่ในช่วงที่เพื่อนมันดอกบานนะครับ เพื่อนดอกบาน เราก็ทำการถอยน้ำเพื่อเอาใจหางแย้นะครับ ถอยมาประมาณหกวันนะครับ เพราะความชื้นมันเริ่มระอุขึ้นมามันเริ่มเต็ม ถอยมาจนให้มีความรู้สึกว่าหางแย้มันเริ่มเผาขึ้นมาเริ่มเซ็ตตัวนะครับ ลูกก็ติดดีนะครับในชุดแรกนะครับ ผลปรากฏว่านะครับพอหางแย้มันเริ่มพองนะครับ เริ่มเริ่มขึ้นเกล็ดพลิกละนะครับ ให้น้ำขึ้นมาขยับถี่ขึ้นมาเป็นวันเว้นวันตอนนี้นะครับ ให้อยู่ของแกเป็นหัวหัวสองร้อยนะครับ หัวสองร้อยก่อนหน้านี้แกก็เปลี่ยนจากหัวสี่ร้อยนะครับเป็นหกร้อยแล้วก็เปลี่ยนจากหกร้อยนะครับมาเป็นสองร้อยผมงงมากนะครับในเรื่องของการให้น้ำสเปคตรงนี้ แต่สุดท้ายก็คือมองอย่างนี้ในเรื่องของความชื้นนะครับและในเรื่องของการตอบสนองของหางแย้ ในเรื่องการตอบสนองของรุ่นไข่นกกระทานะครับ กลับกลายเป็นว่าชุดที่เราถอยน้ำออกมาเอาใจหางแย้นะครับ แล้วขยับน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้ให้อยู่ประมาณสี่สิบนาทีนะครับ วันเว้นวันนะครับ กลายเป็นว่าทำให้ดอกที่มันฟอร์มแดงอยู่ที่เราไม่เคยได้เลย พัฒนามาเป็นดอกเกือบทุกต้นนะครับ เกือบทุกต้น ประมวลประมวลภาพรวมทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ดอกโผล่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เริ่มฟอร์มไข่ปลาตาปูแล้วก็เหยียดตีนหนูนะครับ ต้นนี้มีอยู่สี่กระปุกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ข้างบนนะฮะอ่ามีห้ากระปุก
จริงๆต้นนี้ต้นนี้ควรจะต้องผิดหวังไปแล้วเนาะปีนี้
อ่ะทีนี้มา จริงๆควร ควรจะทำใจนะครับ
ครับ
ทำใจได้ละกลายเป็นว่า จังหวะที่เราถอยน้ำมันก็เครียดนะเครียดเต็มที่เลยแล้วพอขึ้นน้ำมาให้นะครับโอ้โห ไข่ปลาตาปูนะครับแต่ละต้นนี่ออกกันมาเพียบเลย
มันมันเกี่ยวกับว่าช่วงนี้มีฝนปะทะมาด้วยหรือเปล่า
หนึ่งความชื้นสัมผัสมันได้สองนะครับจับดูในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยนะครับอุณหภูมิถอยมาสองครั้งมันก็ได้อานิสงส์ในในตรงนั้นแต่ว่ามันไม่เครียดนะครับไม่เครียดแต่พอถอยน้ำมาเอาใจห่างแย้นะครับข้างบนนะครับติดลูกกันเพียบเลยนะครับเห็นไหม
ครับ
ติดลูกเพียบเลย
นี่ใครถอดใจด้วยนะครับ
อ่า
ยังมาครับ
ครับ เนี่ยนะ เนี่ยติดลูกไปชุดแรกนะครับเป็น รุ่นไข่นกกระทาจะเข้า จะเข้ารุ่นไข่ไข่ไก่ละนะครับ ที่ผมเลือกอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้ผมก็ซอย เอาลูกดีไว้ละกัน
อาจารย์ครับแล้ว
ครับ
แล้วการที่เราแต่ง ไอ้รุ่นไข่นกกระทาเนี่ย
ครับ
มันทำให้พวกที่มันเริ่มเป็นไข่ปลาตาปูพัฒนาดีขึ้นไปด้วยไหม
การแต่ง
เหมือนเรื่องเรื่องอาหารเรื่องเรื่องอาหาร
ก็ก็มีส่วนนะก็ก็เหมือนกับการที่ว่าเบรกอาหารในส่วนที่ไม่จำเป็น
ใช่ใช่
แล้วเราก็จะถูกเคลื่อนย้ายมาหาจุดที่เป็นไข่ปลาตาปู
ครับ
ครับอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าแต่งรุ่นพี่ออก อ่าแต่งแต่งรุ่นที่มันมันงอออกแล้วก็รุ่นที่มันตรงๆที่เราเลือกไว้ก็พัฒนาต่อได้ได้เร็วนะครับอ่ะตรงนี้พอเราขึ้นน้ำ
ครับ
เห็นไหม ออกออกยันต้นนะครับ
โอ้ต้นยังมา
ครับออกยันต้นนะครับอ่ะที่มาดูตามกิ่งนะครับ มาดูตามกิ่งตรงนี้นะครับ พัฒนาเป็น เหยียดตีนหนูนะครับนี่นะฮะนี่ทั้งหมดเลยนะครับ ขึ้นมาเพียบก่อนหน้านี้มันแดงมันงันอยู่นานมาก <coughs> แทบจะ แทบจะบอกตัวเองได้ว่าถอดใจไปได้เลย กลายเป็นว่าพอ พอชุดนี้มาปรากฏว่า ได้ดอกเต็มแล้ว นี่เลย
พี่พี่เขาก็ถอดใจนะทำเล่น <laughs> แต่ว่ามันมาแล้ว
ครับ อ่ามันมาแล้ว เราก็ถอดใจ ไม่ใช่ว่าไม่ถอดนะฮะ <coughs> เฮียแกเองก็ถอดใจนะครับ
อาจารย์ครับ ถ้าเกิดว่าสมมติเราเราเห็นเฮ้ยรุ่นเนี้ยมันออกเยอะมากเลยเนาะ
ครับ ออกเยอะออกเยอะออกออกทุกต้นนะครับ
เรา เรารีบตัดแต่งไอ้พวก ลูกไข่นกกระทาออกเลยได้ไหมเพื่อเร่งให้พวกเนี้ยมันโตแทน
โอ้ได้เลยได้เลยจริงๆจำเป็นตอนนี้แกกำลังกำลังเริ่มเริ่มแต่งนะครับเริ่มแต่ง
ครับ
พยายามแต่งให้จบให้ไว เพื่อให้รุ่นพี่พัฒนาหนีรุ่นน้องนะครับไปให้ไกลที่สุด
อืม
อ่ะลองไปดู ในสวนของเฮียเปียกเนี่ย ถือว่าเป็น เป็นสวนแรกๆที่ทำสารตั้งแต่เดือนสิงหา
ครับ
ดอกที่ได้รุ่นสิงหาจริงๆอ่ะแกตัดขายไปแล้วนะนะครับขายไปได้หลายหลายตังค์ละ
อืม
แล้วก็จะมี รุ่นน้องนะครับที่เป็นลูกอยู่นะครับก็มีแล้วก็ มีเป็นรุ่นรุ่นหลังเท่าไข่นกกระทาแล้วก็เป็นรุ่นดอกนะครับแล้วก็ฟอร์มดอกอยู่เป็นไข่ปลาตาปูนะครับรอเหยียดตีนหนูก็เยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนมันจะมีลูกใหญ่
เนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ลูกเบ้อเริ่มเลย
อ่าแกก็ตัดขายไปได้เรื่อยๆนะครับ วันละสองเข่งสามเข่ง
เอ้ยผมเห็นกับดักผีเสื้อกลางคืนครับขอถ่ายก่อน
เอามี
นี่ครับจำเป็นมากครับช่วงนี้
นี่ ครับแต่ว่าอย่าอย่ามาแขวนในต้นนะนะครับ
ไปปักข้างนอกด้วยเหรอฮะ
อ่าโอ้หกหมดแล้ว
<laughs> โดนลมพัดเข้าไป
หกหมดละ นะ นี่ ก็มี <coughs> ก็มีหลายรุ่นด้วยกันนะครับในหนึ่งต้น
ตอนแรกเขาถอดใจก็คงแบบว่าเขาก็ได้อยู่แล้วอะ
เออ
เขาก็เลยไม่ไม่ได้เอาดอกครับ
อ่าอย่างเงี้ยก็จะมีรุ่น ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับ
เนี่ย อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ นะครับหลายหลายลูกนะครับแกก็ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีรุ่นน้องเป็นไข่นกกระทาอยู่นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นปู่แล้วรุ่นปู่รุ่นหลานแล้ว
รุ่นรุ่นแรกจริงนะครับ <laughs> อันเนี้ยมาดูนะที่ที่ที่เราคุยกันตั้งแต่คลิปคลิปก่อนๆนะว่า
ครับ
รุ่นพี่ที่อยู่ด้านล่าง
ครับ
นะครับพอรุ่นน้องเนี่ยดอกบานข้างบนนะครับสิ่งที่ได้นะอานิสงส์จากน้องก็คือ น้ำตาล
ครับ
จากเกสรแล้วทำให้เกิดราเขม่านะครับที่หนามเห็นไหม นะครับ หยดน้ำตาลเขาก็
อืม
หยดลงมานะครับ
อันนี้คือราคาเมานะครับ
มาโดนหนาม อ่าราเขม่าสีดำนะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับอันนี้จำเป็นมากที่จะต้อง ที่จะต้องพ่นยานะครับ พ่นยาขัดผิวพ่นยา กำจัด ราเขม่าตรงนี้นะครับซึ่งก็ได้บอก ไปในหลายคลิปแล้วนะครับว่าเราใช้ยาตัวไหนบ้างนะครับ
ถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมีปัญหาอะไรกับลูกบ้างครับราคาเมานี่
ราเขม่าไม่มีปัญหากับลูกครับแต่มีปัญหากับ การขายสเปคนะครับ
สีไม่สวยนะ
เรื่องเกรดเนาะมันจะกลายเป็น ตกเกรดไปนะครับ
แต่เนื้อข้างในก็เหมือนเดิมอยู่ดีถูกไหม
เนื้อข้างในดีปกติ
ครับ
โอ้โหต้นนี้งามงานงอก นะ มีท็อปขึ้นมาที่หลังกิ่งต้องรีบทำด่วนเลย
ครับ
เดี๋ยวมาว่ากันต้นนี้อ่ะไปดูต้นอื่นดีกว่า มาดูมาดูพันกระดุมนะฮะ
อาจารย์ครับ อ่าอย่างเงี้ยเราควรจะแบ่งไหมครับว่า อันที่อยู่ข้างบนบนหรือปลายกิ่งอะ ควรจะเป็นรุ่นน้องอันที่อยู่ข้างในควรจะเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องเลือกแบบนั้นเพราะว่าโอกาสที่เราจะเลือกแบบนั้นยากเลือกสเปคลูกแล้วก็ทรงลูกให้สวยก็พอนะ ตำแหน่งไหนก็ได้แล้วเรา โยงเอานะครับโยงเชือกเอา <coughs> อันนี้นกหยิบ ดอกชุดหลักชุดหลังกำลังออกนะครับ เอามาดูกระดุม กระดุมของของพี่ท่านโอ้โหยังไม่แต่งเลยปะโถ ดูสิเนี่ย
โอ้กลมบล็อกเลยครับ
อ่า
แบบครับ
กระดุมชุดแรกแกตัดขายไปแล้วนะ นะครับในรุ่นลูกใหญ่ๆนะครับ มีขายไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ได้หลายตังค์นะหลายหมื่นละ ทีนี้จริงๆอะกระดุมรุ่นนี้ต้องวางขาดละนะครับ แต่โชคดีนิดนึงของแกเนี่ยเป็น กระดุมอะสายพันธุ์ลูก ลูกโตนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอนสอนสอนด้วยครับ <laughs> สอนตัดด้วยตัดอะไรทิ้งไป
อ่ะเดี๋ยว เอาเอาสักหน่อยเนาะ
ตัดอะไรทิ้งไป
เอาทรงนะครับเอาทรงนะครับหนึ่ง รุ่นน้องนะครับ
ครับ
เอาออกนะครับภาพรวมมองเป็นเป็นรุ่นนี้ทั้งหมด
ให้มันใหญ่เท่าๆกัน
จริงๆอ่ะกิ่งเนี้ยนะครับมันจะได้แค่สองลูกนะนะครับแล้วก็ เอารุ่นน้องออกก่อนนะครับเอาทรงที่มันงองอออกก่อนนะอย่างนี้นะครับเอาออก นะ ก็จะให้เหลือประมาณนี้เอาไว้เลือกนะ โอ้อันนี้ทรงไม่ดี อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วมันจะพัฒนาเร็ว
ครับ
นะไอ้อย่างกระปุกนี้
โอ้อันนี้สวยเพิ่งเห็น
โอ้โหดูสิ
เป็นพวงเลยครับ
อ่า เดี๋ยวผมจะ แต่งไว้ ไว้แค่ที่จำเป็นแล้วกันเนาะ
อันนี้ไม่ต้องทิ้งครับ ปล่อยไว้เลยครับอินทรีย์วัตถุทั้งนั้น
เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับเป็นปุ๋ยชั้นดี นะ
นี่เขาก็โยง เก็บไปหลายรอบแล้วมั้งเนี่ย
โอ้เก็บ ตัดไป สามมีดแล้วมั้ง ตัดไปสามมีดละ อือหือ เยอะน่าดู เรามาดูกลุ่มนี้ดู
อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรครับอาจารย์รุ่นที่มันใหญ่
อันนี้รุ่นไข่ไก่นะ
รุ่นไข่ไก่แล้ว
รุ่นไข่ไก่ ได้แค่นี้แหละ
มันก็
แต่ง
มันก็จะหมดแล้วอาจารย์
แต่งไปแต่งมา
<laughs> แต่มันยังมา
แต่งไปแต่งมาจะหมดละ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
อ่า มาดูรุ่นนี้โหน่ารักมากนะ กระดุมเวลาเวลามันติดเนี่ยมันติดติดแล้วติดเลยนะนะครับอยู่ที่เราจะจะมองมองขาดไหม
มัน มันมีปัจจัยไหนที่ลูกเท่าไข่ไก่ไข่นกกระทาอย่างเงี้ยแล้วมันยังร่วงได้บ้างไหมครับ
ในเรื่องใบอ่อนนะ หลักๆเลยเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือการการแข่งแย่งชิงดีของของอาหาร
ใบเนาะ
ระหว่างใบกับลูก นะ
อ๋อแต่ว่าพวก อื่นๆพวกแมลงพวกน้ำอะไรก็มันเริ่มอดทนต่อพวกนั้นแล้วใช่ไหมครับ
อ่าไม่มีผลเลยนะครับพวกนั้น
ครับ แสดงว่าช่วงที่มีปัญหาจริงๆก็คือช่วงหางแย้เนาะที่เขามีปัญหากันเยอะ
ใช่ หางแย้
ผ่านช่วงนั้นมาได้ก็สบายแล้ว
ตัดไว้รอให้เลือกหน่อย
นี่ ตัดแบบจะไม่เหลือให้เลือกแล้วนะอาจารย์
โอ้เยอะ
<laughs>
เหลือเลือกเยอะมากดูที่เนี่ย เหลือเยอะมาก
เออเนี่ยยังเป็นรุ่นน้องอยู่เลยไม่เอาออก
อ่าทิ้งครับออก อย่ามาแย่นะ แย่นี่ทิ้งเลย <laughs> มันเยอะมันเหลือมันเหลือเยอะเยอะมากนะ
<laughs> ชี้อะไรก็ตัดหมดเลย
อ่า ตรงนี้เนาะ
นี่กลับมาไม่ใช่เจ้าของสวนกรี๊ดเลยนะครับ ดอกหายไปหมดแล้ว <laughs>
อ่าเรียบร้อย แต่งไว้งี้นะครับแล้วกลับมาเลือกอีกทีแล้วค่อยวางนะครับสุดท้ายกิ่งเนี้ยมันจะได้แค่สามลูก
ครับ
นะสามลูกไม่เกินสี่
ดูยังไงว่าสองสามสี่อะไรเงี้ยครับ
ตามกำลังกิ่ง นะ
ประเมินเอาจาก
มันมีสูตรอยู่นะนะครับแต่ผมก็จำไม่ได้ผมเอาประสบการณ์เป็นหลักนะครับ
อ่ะครับ
ว่ากิ่งขนาดเนี้ยนะเคยไว้เคยไว้อยู่หนึ่งลูกโอ้ยโตได้นะครับกิ่งขนาดเนี้ยผมเคยไว้สี่ลูกมันไม่ไปเลยนะครับ
อืม
โตไม่ค่อยดีแล้วจะพลอยทำให้กิ่งมันทรุดไปด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็ประเมินจำภาพว่าประมาณเนี้ยนะครับเราจะไว้ได้ประมาณกี่ลูกนะครับอันนี้ประเมินผมก็ไว้ได้ประมาณสามลูกนะครับสามลูกสามลูกสามลูก นะ
เอออาจารย์ครับผมมีคำถาม
พอ ครับ
มีคอมเมนต์เข้ามาถามว่าต้นสีเขียวอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
อันตรายไหมแล้วเกิดจากอะไร
ต้นสีเขียวอันตรายไหม
อืม
อันนี้มันเป็น มันเป็นการตกค้างของธาตุอาหารแล้วก็จุลธาตุทั่วไปนะครับอย่างเช่นสาหร่ายที่ให้ไปนะครับจุลธาตุที่พ่นไปนะฮะ
ครับ
อะมิโนที่พ่นไปกลายเป็นตะไคร่นะครับพวกนี้ ยิ่งถ้าแสงทึบเท่าไหร่นะครับตะไคร่พวกนี้จะกลายเป็นสีเขียวจัดเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ไม่มีปัญหา
ไม่ต้องกลัวว่ามันเป็นโรคหรือต้นไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องกลัวครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับถือว่าปกติ
คือตัวต้นเนี่ยสีน้ำตาลสีเขียวสีแดงก็ไม่ต้องกลัวยกเว้นสีดำ
ไม่ต้องกลัว ยกยกเว้นสีแฉะๆนะ <laughs> มันแฉะมันแฉะแล้วก็จะมีพวกมอดพวกอะไรเข้าไปเจาะทำลายนั่นคือเป็นท็อปนะครับ
<laughs> เออ ครับ
อ่าอย่างอย่างต้นด้านข้างนะครับอ่าอย่างต้นด้านข้างอ่า อันนี้สีทนไม่ได้ละนะฮะ
สีไม่ทนแล้ว
สีไม่ทนละอ่าอย่างนี้ นะ <coughs> ต้นนี้เป็นไฟท็อปนะครับ ต้นแตกยางไหลนะครับน้ำเยิ้มแล้วก็มีมอดมามาเจาะนะครับ พอเราสังเกตเห็นเนี่ยนะครับไม่เยอะนะครับแต่พอมาขูดจริงๆแล้วถือว่าลามเยอะอันนี้เราก็ทำแผลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขูดขูดเห็นรอยช้ำแล้วก็กรีดให้เนื้อยามันเข้าแล้วก็ฝังเข็มนะครับดักนะครับไม่ให้โรคลามขึ้นไปนะครับนะ ตัวนี้ก็ที่ผมใช้ก็คือผมใช้ตัวจีโมคาบโกนี่ครับที่อยู่ในคลิปหลายๆคลิปนะครับ เป็นเนื้อยาก็คือโพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์นะครับสองร้อยซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรส่วนฝังเข็มเนี่ยผมก็ใช้ตัว โพลีอาร์ฟอร์ดนะครับทั่วไปนะครับบวกน้ำกลั่นนะครับอัตราหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็บวกโพพาโมคาไฮโดรคลอไรด์นะครับไปประมาณ ตัวนี้ใช้ยี่สิบซีซีนะครับยี่สิบซีซี ก็คือโพลีอาร์ฟอร์ดหนึ่งลิตรนะครับน้ำกลั่นหนึ่งลิตรแล้วก็ ตัวโพพาโมคาไฮโดรคลอไรด์ยี่สิบซีซีนะครับผสมให้เข้ากันแล้วก็ ดูดมาปักเข็มไว้ น้ำจะไม่เยิ้มนะครับ น้ำจะไม่เยิ้ม รูจะไม่ฉ่ำน้ำจะไม่เยิ้มนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็อุดด้วย ปูนเคี้ยวหมากนะครับ ครั้งเดียวแห้งนะครับจบนะฮะต้นนี้ก็ไม่มีปัญหากิ่งนี้ก็ไม่มีปัญหาเห็นไหมแต่ถ้าเป็นทำทำแผลในรูปแบบอื่นนะครับ หนึ่งอาจจะแห้งหรือไม่แห้งก็ได้แต่ท้ายที่สุดก็คือก็สุ่มเสี่ยงที่จะไปต่อนะครับมันจะลามต่อนะ แต่นี้ ผ่าน
อาจารย์ครับไอ้ไฟท็อปอ่ะมันวิ่งตามท่อน้ำเลี้ยงถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดไฟท็อปมันขึ้นตอนที่มีผลเนี่ย มันจะวิ่งมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปหาผลไหมมันจะมี
มี
มัน
มี
มันมีโอกาสใช่ไหม
มีโอกาสมีโอกาสสูงด้วยนะครับมีโอกาสสูงแล้วก็ไปโผล่ที่ลูกที่หนามนะครับกลายเป็นท็อปลงลูกได้
ใช่ไหม
นะครับ
แล้วไอ้อย่างเงี้ยเราจะรู้ยังไงมันคุมบริเวณนั้นแล้วมันจะไม่ขึ้นท่อน้ำเลี้ยงมาถึงลูกแล้ว
เอ่อท็อปเนี่ยมันมีอยู่แล้วอย่างที่เราเข้าใจแต่ปริมาณถ้าไม่มากพอที่จะสร้างความเสียหายมันก็ไม่เกิด
ครับ
มันก็ไม่ปะทุ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเราอะ ในกายเรามีเชื้อโรคอยู่แล้ว
ครับ
นะครับมีมีอ่าเขาเรียกว่าเชื้อโรคไวรัสที่จะก่อให้เกิดไข้หวัดอยู่แล้วแต่สภาพร่างกายเราปกติมันก็ไม่โชว์
อืม
นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราคงสภาพร่างกายแบบเนี้ยแข็งแรงอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาแต่ณวันใดวันหนึ่งที่สภาพร่างกายมันอ่อนแอนะครับก็จะปะทุขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น พึงนะครับใช้หลักของการป้องกันดีกว่ารักษา
ครับ
หลุดของการป้องกันมารักษาค่อยหาช่องทางที่เหมาะสมดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้เลยก็คือตัวยิปซัมเนี่ยที่ลดความเป็นกรด ไม่มากนะครับแต่สร้างความสมดุลให้กับดินนะครับไม่ให้ดินมันเครียดเกินไปจนกระทั่งว่าก่อให้เกิดกรดนะครับในต้นไม้แล้วทำให้เกิดโรคขึ้นมานะครับ ขาดไม่ได้นะครับยิปซัมตาพระอาทิตย์นะครับจำเป็นต้องใช้
แล้วไอ้ผลอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าผลไหนโดนท็อปผลไหนไม่โดนท็อปท็อปขึ้นลูกแบบ
ตอนนี้ยังตอนนี้ยังมองไม่ออก แต่ถ้าเกิดว่ามันโดนที่ที่ขั้วนะครับเป็นเป็นท็อปเป็นฉ่ำจุดจุดฉ่ำขึ้นมาไอ้ตัวเนี้ยมันยุบแน่นอนนะครับมันแห้งมันแห้งยุบแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะไปเกิดในช่วงที่ตัวมันเองอะนะครับสามารถคัดน้ำตาลได้
อืม
ก็คือลูก อันนี้กระดุมเนาะนะครับ
ครับ
ก่อนตัดนะฮะถ้าเป็นกระดุมเนี่ยก่อนตัดประมาณสักสามสิบวันนะครับสามสิบวันเนี่ยอาการท็อปมันจะเริ่มมานะครับจะเห็นได้ชัด นะฮะบางบางสวนอาจจะเกิดในในลูกขนาดเท่าประมาณกิโลหนึ่งนะครับ ได้ แต่กิโลหนึ่งจะเกิดค่อนข้างยากถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนเนื้อไปเป็นแป้งนะครับแล้วก็ไม่เปลี่ยนแป้งคัดเป็นน้ำตาลเนี่ยนะครับจะเกิดค่อนข้างยาก มันจะเกิดในช่วงจังหวะที่ เปลี่ยนแป้งนะครับเปลี่ยนแป้งเนี่ยเป็นน้ำตาลได้ด้วยนะครับจะเกิดช่วงนั้นซะส่วนใหญ่
แล้วมันมีโอกาสที่เราจะเห็นแค่ไอ้ข้างล่างที่เราทำอะ
ครับ
แล้วมันโผล่อีกทีข้างบนตรงตรงลูกเลยไหม
มี
มีว่ามันแอบเข้าไปข้างในครับ
มีครับ มีโอกาสนะครับ
ไม่หมด
มีโอกาสเพราะฉะนั้นนอกนอกเสียจากเราใช้ในเรื่องของการทำแผลฝังเข็มเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ไอตัวข้างบนเนี่ยเราก็ต้อง พ่นยานะครับ ป้องกันกำจัดเอาไว้ด้วยนะครับ ตัวที่ใช้เนี่ยก็คือตัว ตัวไดเมทอมอฟบวกไอตัวไพลาโคสโตบินนะครับพ่นเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นยา กลุ่มนี้เป็นยาดูดซึมนะครับ
ซึมเข้าผลไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ซึมเข้าซึมซึมเข้าเซลล์นะครับ
ซึมเข้าเซลล์
อ่าไม่เป็นไร
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยต่อให้เอาไปตรวจยังไงนะครับ ยาพวกนี้จะไม่ตกค้าง เพราะว่า คนคนกินส่วนใหญ่เขาไม่ได้กินเปลือกเขากินเนื้อข้างใน
แล้วถ้าเกิดมันเป็นจริงๆอ่ะเราจะเห็นจากข้างนอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเห็นจากข้างนอก
ไม่ <laughs> ไม่ใช่แอบข้างนอกไม่เห็นแล้วก็เข้าไปเจอในเนื้ออีกอะไรเงี้ยมีโอกาสไหม
เอ้ย จะไปเจอในเนื้อนี่ผมว่าผมว่าเรื่องยากนะ แต่ก็มีนะนะครับแต่ก็มีนะฮะ
ครับ
มันประประมาณว่า อ่ามันต้องมีอะไรนำเข้าไปก่อนนะครับ เป็นเป็นทุนเดิมก่อน แล้วค่อยปะทุจากข้างในออกมาหนึ่งประเภทหนอนเอ้ยอะไรเอ้ยพวกนี้นะครับ ถึงจะปะทุออกมาได้นะครับ
ครับ อ๋อมีตัวนำพาเนาะ
ใช่มีตรงพา
ยานพาหนะ
มีต้องมีตัวพา <laughs> ต้องมีตัวพา
<laughs> ยานพาหนะ
เฮ้ยนี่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 ปีกแมลงทับเห็นไหม เห็นไหมปีกแมลงทับ นะ ปีกเขียวเหนียวยันโตอ่ะเห็นไหม แล้วก็ หางแย้ไม่ไหม้แต่โตได้ อันนี้คือผลของออกซินนะครับ
ครับ
อ่าก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ถ้าเกิดว่าน้ำมันมันความชื้นสัมผัสมันมีน้อยน้ำมันแห้งมันก็โตสวยไปปีกมันก็ยังไม่หลุดเลยนี่ นะก็ยังสดอยู่จริงๆก็เป็นเด็กอยู่นะหางแย้มันไม่ได้ไหม้นะ นะมันยังเป็นเด็กอยู่
หางแย้นี่ถ้าเกิดว่า เราไปซนเด็ด หัวมันทิ้งนี่ก็ไม่มีผลต่อการโตใช่ไหม
ไม่มีผลนะครับเด็ดออกได้นะครับก็
มันก็โตขึ้นเรื่อย
อ่ามันก็โตได้เป็นปกตินะครับ
ๆนี่ใครรำคาญก็เด็ดเด็ดทิ้งไปก็ได้ครับ
โอ้ยอย่าไปขยันขนาดนั้น
<laughs>
<laughs> มาซอยลูกดีกว่า
เผื่อว่าง เผื่อว่างเผื่อว่าง
<laughs> มาซอยลูกดีกว่า ไปเราเดินไปเรื่อยๆเผื่อจะได้เจอลูกไหนที่แก่แล้วหล่นลงมาเราจะได้กินบ้าง นะ
เผื่อบังเอิญได้กิน
อาจจะไม่ดกนะแต่ติดดี
แต่แปลงที่มีหลายๆรุ่นอย่างนี้ก็มีให้เลือกกินตลอดเวลาเลยเนาะ
โอ้เยอะโอ้ยนกหยิบ ลูกนี้แก่นะเนี่ย จิกได้ เอาได้
เดี๋ยวเจ้าของเขาก็จะมากินเหมือนกันแล้วก็มาถึงก็หายไปแล้ว
อ่าเรา เราจัดการไปก่อนแล้วไง อันนี้ก็นกหยิบ อันนี้ชิมไปแล้วนกหยิบส่วนนี้อร่อยมาก เนื้อดีมาก นะเหลืออยู่กี่ลูกเนี่ย เหลืออยู่สองลูก ลูกนี้ ยังไม่แก่ ยังไม่แก่ แต่เอาเถอะอีกสิบวันข้างหน้าครับ ส่วนนี้ก็จะมีตัดอีกอีกเยอะมาก ผมว่าส่วนนี้เนี่ย น่าจะได้ขาย ยาวไปจนกระทั่งถึงเดือนเอ่อกรกฎา
โอ้กรกฎาเลยฮะ
อ่ากรกฎา เลยมิถุนาแน่นอนเพราะว่า ชุดน้องนะชุดน้องกำลังเป็นไข่ปลาตาปูอยู่เลยแล้วก็เยอะด้วย
ครับ
น่าจะน่าจะได้ขายชนชนฤดูกาลหน้าพอดีอ่ะ
ลงจะไม่รอเก็บหรือมั้งทางนั้น
โอ้ยไม่เป็นไรตลาดตลาดข้างนอกก็ต้องการเออเยอะมาก
ตลาดในประเทศเนาะ ครับ
เหลืออยู่เยอะเลย
มันจะไปชนตลาดใต้ไหมอาจารย์
ชนอยู่แล้วครับ ยังไงก็ชน
ปีนี้ก็ตะวันออกก็ ดีเลย์กันหมดเลยเนาะ
โอ้โห ถ้าตะวันออกดีเลยนะ ใต้ก็ดีเลยเหมือนกัน
ใต้ก็ดีเลย
อ่าดีเลยเหมือนกันเพราะว่าสภาพอากาศพอมันเพี้ยนมันก็จะเพี้ยนทั้งระบบเลยนะจะไม่หยุด
ครับ
จะไม่หยุดอยู่ภาคใดภาคหนึ่งแล้วก็จะไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะครับผมเชื่อว่า นู่นเพื่อนบ้านเรานะครับเวียดนามก็โดนเหมือนกันแหละ ครับไม่ได้ต่างกันหรอก ใกล้เคียง
ก็ถ้าเกิดลงไหนฟังอยู่ก็ delay เวลาก็ดีเหมือนกันนะก็จะได้เก็บเพิ่ม
<laughs> อย่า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 เพิ่งเก็บข้าวเก็บของลงไปที่อื่น <laughs> รอเราด้วยเออรอเราด้วย
<laughs> อย่าเพิ่งหนีเราไปนะ เพราะว่าอันนี้ก็จริงๆก็ถอดใจแล้วอยู่ดีก็มาอีกเพียบเลย
อ่า ที่เห็นแขนงอยู่เนี่ยนะครับ พ่วงไปด้วยไข่ปลาตาปูนะเพียบเลยอ่ะอันนี้มีรุ่น มีรุ่น รุ่นน้องนะ แล้วยังมีรุ่น
ไข่ปลามาอีก
อ่าไข่ปลาแล้วก็ยังมีรุ่นพี่เนี่ยรอตัดเห็นไหมฮะ เนี่ย
โอ้ยเพียบเลยฮะ
เพียบเลยนะครับต้นนี้ก็ตัดไปแล้วหนึ่งมีดนะอันนี้เหลือมีดที่สอง
ด้วยอะเต็ม
ลูกหนึ่งก็ปาเข้าไปห้าโล ตกไซส์
ตกใจ
อยู่อยู่อยู่ในไซส์อยู่นะห้าโลเนี่ยถือว่าอยู่ในไซส์อยู่แต่ลงเขาไม่ได้เปิดไงเขาขายในเมืองไทยตอนเนี้ย ขายในบ้านเรานี่แหละนะ ชุดนี้ขึ้นน้ำไปก็จะกลายเป็นดอกอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยกำลังโผล่ออกมาเพียบเลยเห็นไหม นะครับ
รุ่น
รุ่นนี้ ตาปู
ไข่ปูตาปลา
ไข่ปลาตาปู
อ๋อ
<laughs>
<laughs> โอ้ จริงๆก็ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะตัวนี้
อืมสมบูรณ์
ครับ
แต่จังหวะที่ผ่านมาเรา มันมามันมาเพี้ยนกับสภาพอากาศ
เดี๋ยวว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยตอนนี้ฝนยังครึ้มๆมาอีกแล้วเนี่ย
หน่อย อ่าเนี่ย พอพอจังหวะที่เราขึ้นน้ำนะครับขึ้นน้ำเอาใจรุ่นรุ่นพี่ได้ละรุ่นน้องอ่ะตามมาเยอะเลย
ครับ
นะเนี่ย
อืม
เป็นไข่ปลาตาปูมาเพียบเลยเอาก็มาก็มาก็เอาอะนะ ได้ขายดีกว่าไม่มีขาย
แล้วเดี๋ยวจะเกิดคำถามคลาสสิกครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นแขนงไหม
ไม่เปลี่ยนแล้วชั่วโมงนี้ <laughs>
โอเคครับอาจารย์เดี๋ยวไปเดินตรวจแปลงกันดีกว่าครับ
ครับ โอเค
ลาท่านผู้ชม
ครับ อ่ะ
ครับผม
วันนี้นะครับมาเยี่ยมชมสวนของเฮียเปียก แล้วก็
ครับ
ลุงอาไอ้ลุงอานี่คลิปแรกใช่ไหมชนไหม
ก็ได้อยู่ครับเดี๋ยวสลับ
ได้โยมาชนกันได้นะครับอ่ะวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
ครับ
ในหลาย ๆ กรณีที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ได้อ่าบอกกล่าวชักนำนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับของ เฮียเปียกนะครับ พอได้เริ่มขึ้นลูก เดี๋ยวเรามาตามดูกันอีกทีนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ